สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่า บ้านสุกแมวนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของสิ่งบอกเหตุ ที่เผ่าไทข่า บอกแนะนำกันรุ่นต่อรุ่นว่า เหตุการณ์ที่เราจะเจอก่อนที่จะย่างเข้าถึงหน้าหนาวนะครับ วันนี้ผมจะมาบอก เจ็ดอย่าง ถ้าเจ็ดอย่างนี้แล้วถ้าเกิดขึ้น ที่เราเห็นนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นพร้อมๆกันไปแบบนี้ประกอบด้วยกันเจ็ดอย่างนี้ ก็ จะ เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนสังเกตเห็นก็อาจจะเป็นเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะทางเผ่าข่าที่อยู่ที่จังหวัดนครพนมเนี่ยบรรพบุรุษของเรานะครับ ได้แนะนำได้สืบต่อได้บอกเล่ากันรุ่นต่อรุ่น จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ก็ จะเป็นช่วง ปลายปลายเดือน กันยายนของ ปฏิทินสากล นะครับ หรือถ้าเป็นเทียบเป็นปฏิทินลาวก็ ประมาณเดือน สิบนะครับ พูดง่ายๆ ถ้าเป็นทางอีสาน ก็จะ หลังจากห่อข้าวครั้งที่สองนะครับ ก็จะต่อ ช่วง เดือนตุลาคมนะครับ ประมาณ แรมแปดค่ำเดือนกันยานะครับ ก็จะต่อมาถึง ต้นตุลานี่ครับ บ่งบอกว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว นะครับ ถ้าถึงเดือนตรงนี้อากาศก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ เริ่มจะมีฝน น้อยลงนะครับ และ ฝนก็จะ ถูกพัด พูดง่ายๆคือฝนตกนะมันจะสาดไปทางทิศเหนือ ทิศเหนือนะครับ ฝนก็จะกลับไปทางทิศเหนือ ถ้าเราสังเกตที่ต้นไม้ ต้นไม้จะเปียกในทางทิศใต้ นะครับ สาดเข้าไปนะครับ สาดแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ ฝนตกนี่อาจจะเป็นสามวันสี่วันเลยนะครับ ฝนตกแบบนี้หนักๆ แล้วก็จะมีเสียงฟ้าร้องคำรามเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างนะครับ ทางอีสาน จะบ่งบอกว่าจะเข้าฤดูหนาวนะครับ โดยเฉพาะ จะเป็นเสียงฟ้าที่เขาบอกว่าผ้าผ่าหัวปลาเข็งนะครับ หลังจากฝนตกแล้วก็จะเข้าสู่ปรากฏการณ์ที่สามนะครับ คือนก นกจันแวนนะครับ จะออกมาบนยอดไม้นะครับ จะร้องเสียงแจ๊ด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 นะครับ ส่งเสียงของนกจันแวนนะครับ เป็นนก พื้นถิ่นนะครับ ไม่ใช่นกอพยพนะครับ นกชนิดนี้ ถ้าในช่วงหน้าฝนเขาจะหลบอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้นะครับ เมื่อจะเข้าเดือน สิบเอ็ดนะครับ เดือนสิบต่อสิบเอ็ดเนี่ยเขาก็จะออกมานะครับ ถ้าออกมาอยู่บนยอดไม้อย่างนี้แล้วนะครับ บ่งบอกว่าฝนใกล้จะหมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นยอดไม้สุดๆนั่นนะคือฝนหมดนะครับสำหรับนกจันแวนนะครับ ก็จะส่งเสียงร้อง อันนี้คือถ้าเราสังเกตเราจะเห็นนะครับ เรื่องจริงๆนะครับเนี่ย อ่าสิ่งต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหมอกในตอนเช้าๆนะครับ หมอกในที่นี้คือหมอกหลังจากเดือนกันยาตุลานะครับ เมื่อฝนตกหนักๆ ถ้ามีหมอกมาก็จะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลง ไม่ฝน ก็จะเป็นหนาว ถ้าฝนตกมีหมอกฝนหนัก ไม่ฝนหนักก็แดดแรง หรือ อาจจะเปลี่ยนฤดูเข้าฤดูหนาวเลยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ลำดับที่สี่ก็คือเราสังเกตเห็นปูนานะครับ ถ้าเราขับรถขับเรือไปตามถนนหนทางที่มีทุ่งนาสองฝั่งฟาก ฟากฝั่งนะครับ ก็จะเจอเจ้าปูนะครับ เดินขวักไขว่เลย นะครับ สามตัวสี่ตัวเพื่อจะหาวังของเขา นะครับ วัง วังในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าที่ชุ่มๆที่เขาจะอยู่ให้ตลอดรอดฝั่ง ในหน้าหนาว หนึ่งร้อยยี่สิบ วันข้างหน้านะครับ พวกนี้มันก็จะไปหาที่ชุ่มอยู่ชุ่มน้ำนะครับ อยู่กันเป็น กลุ่มๆหลายเลยนะครับ เยอะนะครับ เพราะว่า ปูนี่ชอบน้ำมันก็จะไปหาน้ำ นะครับทำรูอยู่กัน นะครับ เมื่อเราจะไปจับปูก็จะไปจับหาตรงนี้แหละ นะครับ ที่ชุ่มน้ำนี่แหละ นะครับ มันง่ายแล้วก็หาได้สะดวกนะครับ ปู ในทำไมถึงจะไปอยู่นะครับ ปูก็บอกว่า ตรงนี้แหละทำให้ชุ่มน้ำถึงจะอยู่ได้นะครับ และในขณะเดียวกันเขาก็จะเก็บไขมันนะครับ ถ้าเราจับปูได้แล้ว เราเอามาเปิดดูนะครับ ก็จะมีไขมันอยู่ในตัวปูด้วยนะครับ อันนี้ก็บ่งบอกถึงลักษณะจะเข้าหนาวแล้วนะครับ นี่ก็คือรูปูนะครับ รูปูที่เขาขุดรูเพื่อที่จะอยู่ ในหน้าหนาวนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็ จะเป็น ช่วงที่กลางวัน น้อยกว่ากลางคืนหมายความว่า นี่เห็นไหมครับถ้าเราอยู่ในวงกลมนะครับเนาะ ตอนนี้ ตีห้าสิบหกนาทียังไม่สว่างนะครับยังไม่สว่าง เนื่องจากว่า มันคล้ายๆว่า ดวงอาทิตย์เนี่ย มันจะอยู่ห่างจากโลกประมาณนี้นะครับแล้วก็ จะ สว่างช้าแล้วก็ ค่ำเร็วนะครับในช่วงนี้ก็จะ ทำให้กลางวันสั้นกว่ากลางคืนนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็ นกกระยางนะครับจะบินอพยพนะครับถ้าเราสังเกตนะครับนกกระยางพวกนี้ จะบินจากทิศเหนือลงสู่ทิศใต้ทิศเหนือนะครับเป็นประเทศจีนนะครับ ทำ เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าประเทศจีนเริ่มเริ่มนะครับเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว น้ำเริ่มแห้งและนกพวกนี้ก็จะบินลงสู่ทิศใต้นะครับที่เป็นประเทศไทยประเทศมาเลนะครับ เพื่อหาที่อยู่ต่อไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสิ่งที่ผมพูดมาครบทั้งเจ็ดชนิดเจ็ดอย่างนี้นะครับถ้า เอฟ ซี ท่านไหนเห็นว่ามีอย่างอื่นอีกก็ให้คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับ สุดท้ายนี้หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์และสาระสำหรับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับที่มาชมช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ